ดวงชาวราศีเมถุนวิ่งหนีไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกลนะผมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งนะผมครอบครัว นะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองดวงชะตานี้มีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินหนีในที่นี้คือหนีไปสู่ความประสมเร็จ หนีไปสู่ความร่ำรวยหนีไปสู่ความแดนศรีวิไลเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินในเมื่อโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีในวันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเอเมอรัลด์นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตาถือดาบตั้งขึ้นจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นดวงนี้ไม่ต้องกลัวสิ่งใดเพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งที่ดีเทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงเทพเทวดาไม่เคยกลัวใคร นะผมเรื่องราวต่างๆให้ท่านไล่ลำเต้นระบำมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลสิ่งที่ใช่ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มนะผมเรื่องราวข่าววิวาข่าวมงคลให้สังเกตในโชคชะตาดวงดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสงค์เร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้อัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรตกตำแหน่ง The Star ส่องแสงมนจันทราเข้ามาในโชคชะตา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายการได้พลิกเปลี่ยนแปรผันการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาสู่ตัวท่านแล้วท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ท่านจะสังเกตในโชคชะตาท่านจะได้รับถ้วยทองจากใครบางคนที่อายุน้อยกว่า จะส่งมอบโอกาสดีๆโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มส่งมอบมาถึงตัวท่านเพราะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลให้ท่านมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบเพราะฉะนั้นโอกาสดีโอกาสข่าววิวาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มก็ต้องเตรียมรับทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดา นะผมเรื่องราวต่างๆไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ในเมื่อเทวเทวดาส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่าน ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาได้แกะสละผลงานขึ้นมาเยอะแยะมากมายด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมีเกณฑ์ชะตาชิงไหวชิงพริบมีเกณฑ์ชะตาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดูบายให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงอยู่ให้เป็นครับ ครับผมดวงชะตาตกตำแหน่งแล้วสู่แดนศรีวิไลอยู่ให้เป็นนะครับครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับสวัสดีครับ